สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ พบกันในรายการทุบโต๊ะข่าวนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 16 ธันวาคม 2559 ค่ะ พบกับคุณพุทธอภิวรรณและดิฉันจิตดีศรีดีค่ะ
พักสักครู่ครับผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนี่ยนะฮะวันนี้มีเรื่องหนึ่งที่เราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องกรณีที่ล่าสุดมีกลุ่มที่เป็นรักร่วมเพศ แต่ต้องย้ำว่าบางคนหันมาทำธุรกิจถ่ายภาพที่ตัวเองมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็ขายผ่านทางไลน์แล้วล่าสุดเนี่ยนะฮะไม่ได้ทำแค่คนเดียวทำกันเป็นขบวนการ วันนี้เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ทำธุรกิจแบบนี้เหมือนกัน และที่สำคัญที่น่าตกใจก็คือว่าการทำแบบนี้นั้นมีบางคนเขาอาจไม่รู้ด้วยว่าเขาโดนแอบถ่ายอยู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ค่ะ
นี่คือโซดา Rock Mountain ใหม่ โซดาที่พวกเราแนะนำเพราะล็อกความซ่าไว้ด้วยเทคโนโลยี Cold Infusion โซดา Rock Mountain ใหม่
ทนจริง แรงจริง ต้องเริ่มจากเทคโนโลยีข้างใน FB Premium Gold SMF ใหม่ ผมยืนยันยกระดับความแรงและทนให้รถคุณ FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศ
โอนเงินครับ ซื้อกองทุนแล้วก็จ่ายค่าบัตรเครดิตด้วยครับ
เรียบร้อยค่ะ เหมือนแบงค์ทุกอย่าง
กรุงศรีโมบายแอป
ครบ
ไป
เดินเล่น
กินปู
ดูพระอาทิตย์ตก กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย
จะจองโรงแรมเหรอ ที่ Hotels Combine เขารวบรวมดีลโรงแรมดีๆ มาไว้ให้ในที่เดียว แค่ Search เลือก option ที่ต้องการ แค่นี้ก็เปรียบเทียบราคาโรงแรมได้แล้ว บนทุก device ให้พี่หมีช่วยหาดีลดีๆ ให้คุณที่ Hotels Combine วันนี้
เมื่อลูกหายใจไม่สะดวกเพราะคัดจมูก ทาทิฟฟี่รับที่ลำคอ หน้าอกและหลัง ทิฟฟี่รับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งจะช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกและลดอาการอันเนื่องจากหวัด ทิฟฟี่รับอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยุคนี้ต้องเร็ว
ผมสนใจหุ้นตัวนี้ คุณว่าไง
อะไรนะครับ อ่ะ แบรนด์เจนยูมีวิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง
หุ้นตัวนี้สามารถทำกำไรได้ 13.428% ต่อปี ซื้อเลยไหมครับ
โอเคหอมน้ำผึ้งด้วยนะ แบรนด์เจนยู
แป๊บนึงนะคะ
ขอจ่ายด้วย True Money Wallet ค่ะ
ใช้มือถือจ่ายก็ได้เหรอ
ได้ค่ะ วันนี้ True Money Wallet ใช้จ่ายได้ที่ร้าน 7-Eleven ได้แล้วค่ะ
โหลดเลยดีกว่า
วันจันทร์อังคารพุธหรือวันไหนๆ คิมก็เป็นลูกค้าเจเล่บิวตี้ก็อร่อยอะแคลอรี่ต่ำและมีวิตามินสำหรับคิมสองซองตอนเย็นๆ ใช่เลยค่ะ เจเล่บิวตี้อร่อยง่าย คลายหิวสองซองนะคะ
หาสมุนไพรเหล่านี้มาปรุงยา เพื่อบรรเทาอาการไอให้คนรักของเจ้า เอ้ย ยาแก้ไอตราอาปาเช่บรรเทาอาการไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอบอกแล้วไงไออาปาเช่
วิธีปิดผมขาวง่ายๆ แค่นับหนึ่งเลือกโอเคเฮอร์เบิล 2สระด้วยโอเคเฮอร์เบิล สวยด้วยโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่นับหนึ่งสองสวยด้วยโอเคเฮอร์เบิลปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย
หนักเกินไป เอี้ยวเกินไป เกินเกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อเอ็นกล้ามเนื้อทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรังไดฟิลีนใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อไดฟิลีนตัวยาไดโคลฟีแนคอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณเคยค้นหาโรงแรมในอินเทอร์เน็ตไหม แล้วคุณเคยสังเกตไหมว่า ราคาในแต่ละเว็บนั้นไม่เท่ากัน ทั้งๆที่ห้องก็เหมือนกันเดะให้ทรีวาโกเทียบราคาโรงแรมจาก 250 เว็บไซต์ทั่วโลกแทนคุณ ดาวน์โหลด Trivago App หรือคลิกไปที่ Trivago ใส่สถานที่ เลือกวันเช็คอินเช็คเอาท์กดค้นหา Trivago จะแสดงราคาทั้งหมดของห้องพักแบบเดียวกันเดะให้คุณ จึงมั่นใจได้ว่า คุณจะเจอโรงแรมในฝันในราคาที่ดีที่สุด โรงแรมทรีวาโก
ในลูกอมริโคล่ามีสมุนไพรสกัด 13 ชนิดที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ลองมาดูกันว่าเป็นอย่างไร สดชื่นได้ทุกวันกับริโคล่าลูกอมสมุนไพร 13 ชนิดจากสวิตเซอร์แลนด์
พบข้อเสนอพิเศษ ส่งท้ายปีจากหัวเว่ย รับสิทธิ์ผ่อนสบายสบาย0% 10 เดือน พร้อมเครดิตเงินคืน cashback สูงสุดกว่า 1,700 บาท แถมฟรีของขวัญสุดพิเศษเมื่อซื้อ 4 รุ่นยอดนิยม ทุกรุ่นพร้อมให้คุณคว้าโอกาสดีๆ วันนี้ถึง 15 มกราคม 2560
บ่อยครั้งเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกระทันหัน อย่าให้คุณเสียความมั่นใจ ใหม่เดโอเดเร่แผ่นเช็ดระงับกลิ่นกายใต้วงแขน ให้คุณชูวงแขนได้อย่างสุดพลังด้วยเดโอเดเร่
สนับสนุนโดย ปัญจภูตะ ดื่มทุกวันได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน โปรซีเคียว ศูนย์รวมอุปกรณ์ความปลอดภัย เครื่องทำน้ำอุ่นโจเว่น พิสูจน์ความทนทานด้วยประสบการณ์กว่า 30 ปี
เอาละครับกลับมาช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่มีแหล่งข่าวให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวอมรินทร์มาเนี่ยนะฮะว่าตอนนี้รูปแบบของ